ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับและแน่นอนนะครับแน่นอนยิ่งกว่านั้นที่ตอนนี้ครัวคุณต๋อยยก
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ ยกทัพบุกอยู่กันที่เซ็นทรัลอุบลนะครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 กันยายนเลยนะครับ
บอกเลยว่าของดีของเด็ดเยอะแยะมากมายนะครับเหนือใต้ออกตกมุ่งตรงสู่อุบลราชธานีและห้ามพลาดครับครัวคุณต๋อย Selected
อย่าพลาดเด็ดขาดครับพ่อแม่พี่น้องมาด้วยกันเลยนะฮะความอร่อยไปรอท่านอยู่ที่เซ็นทรัลอุบลนะครับ
ครับ ใช่ครับ
และที่เห็นอยู่ตรงนี้หน้าเราตรงนี้ก็หน้าท่าทางจะอร่อยแน่เพราะว่าขณะที่เขากำลังพูดถึงเซ็นทรัลอยู่มือเขายังจับมันเลยมือเขายังจับมันเลยท่านผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมเวลาที่เรากินหมึกไข่หรือหมึกทอดหรือพวกนี้
โอ้โห โห
มันมีความสุขจริงนะมันอร่อยจริงนะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเจอร้านที่ยิ่งแบบเขาตั้งใจทำอ่ะมันจะอร่อยขนาดไหนอ่ะเพราะฉะนั้นร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านเนี่ยที่เดี๋ยวจะมาพูดถึงไล่ยาวให้ฟังว่าอะไรเป็นอะไร
โหวิธีทำเขา ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดเลย
มันทีเด็ดขนาดไหนแล้วครับวันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าท่านไปปทุมธานีแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่า
ถือว่าผิด
ร้านอาหารครูจุกริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดปทุมครับร้านดังแห่งอำเภอสามโคกนะครับที่ใครๆก็รู้จักครับครูจุกและญาติพี่น้องเนี่ยช่วยกันทำมา 26 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมปักหมุดแล้วตามมาอร่อยกันได้เลยมาร้านนี้นะถ้าไม่กินปลาหมึกไข่สีทองถือว่าผิดครับเป็นเมนูประจำฤดูกาลนะครับถ้าคุณมาแล้วมีต้องสั่งเป็นอย่างแรกเลยครับไม่งั้นอดหมดเร็วมากครับเมนูนี้เคล็ดลับจะอยู่ที่วัตถุดิบต้องตรงตามฤดูกาลและสดใหม่เขาใช้ปลาหมึกขนาดประมาณ5ตัวโลนะครับไซส์มันกำลังอร่อยเลยทอดไฟกลางๆนะแค่พอให้ไข่มันสุกครับจากนั้นเอาขึ้นมาแล้วก็บั้งแล้วก็พักไว้จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้ากับตัวน้ำปรุงเนี่ยให้มันเคลือบทั่วตัวหมึกเลยแค่1 นาทีพอกินกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับไฮไลท์ของทางร้านเนี่ยมันจะหอมหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดกำลังดีเลยครับนอกจากนี้นะยังมีเมนูเด็ดๆอีกเพียบเลยทั้งห่อหมกปลาช่อนนาครับ ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน ตำปูม้า ผัดฉ่าปลาคัง ต้มยำปลาม้าทีเด็ดครับกุ้งแม่น้ำสามรสครับรับรองว่าได้รสบ้านๆถูกใจแน่นอนครับนี่คือร้านอาหารครูจุกริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจังหวัดปทุมธานีวันนี้เต็มโต๊ะเลยครับ
นี่เลยครับทั้งหมดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
แล้วของมาเองไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับผมครูจุกและพนักงานที่ร้านหรือญาติโกโหติกานะฮะพี่ป้าน้าอา
<laughs> ญาติพี่น้องญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
มาทั้งหมดและนั่งอยู่ในสตูนะครับ
นี่เลยครับ
สุภาพสตรีตรงกลางนี่คือครูจุกครับ
จะสังเกตเห็นเนี่ยใส่เสื้อลาย
ใส่เสื้อลายครับ
ใส่เสื้อนี่คือครูจุกคือมันมีเหตุผลอย่างนี้ครับ
ยังไงครับ
ครูจุกนี่ก็เป็นคนที่ชอบวิ่งมาก
ฮะ
ทำไมฮะ
แกเป็นคนที่ชอบวิ่งแต่นี่วิ่งแล้วไม่ดูตัวเองไงมันเลยจุก
อ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ชื่อฮะชื่อฮะ
ชื่อเขาชื่ออะไรครับครูจุกครับ
อ๋ อไม่ใช่ว่าเขาจุกเลย
ไม่ได้ว่าเล่นกีฬาแล้วจุกขึ้นมาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ผมก็นึกว่าครูเล่นกีฬาจนจุก
คุณครูชื่อจุกครับแล้วครูก็ทำตั้งแต่ตอนยังเป็นครูอยู่
อืม
แล้วก็ทำร้านเนี้ยครับโดยทำกับญาติญาติเนี่ยช่วยกันทำมา26 ปีแล้วคุณผู้ชมรถบ้านๆเลยตอนนี้ก็คุณครูเกษียณแล้ว
คุณกินยังไงเนี่ย
อ๋อครับ
กินเถอะครับคุณเชื่อผมอะไอ้ปลาหมึกเนี่ยผมสองคนเนี่ยจะเป็นลมอยู่แล้วครับกับไอ้ปลาหมึกของครูเนี่ยครูครับ
โอ้โห
ไม่จริง
ทำไม
โห
ไม่จริงเหรอ
ไม่จริง
ทำไม ไม่จริงอะไรฮะนี่จะหมดจานแล้วครูจุก
คุณผู้ชมไม่จริงหนูกินแบบสร้างภาพ
อืม อืม
หนูกินแบบให้ครูจุกได้ภูมิใจว่าเอ้ยของกูอร่อยแน่เลยไอ้โก้กินจะหมด
หัวอาดูอันนู้นนี่
อืม
น่ะหนูกินเนี่ยหนูกินเพื่อเอาใจครูจุก
นี่แล้วมีอันนู้นต้มยำปลาม้า
อืม อื
ไม่น่ากลัว
มเห็นกับตาเลยฮะ
อร่อย
อืม
คุณผู้ชม ห้ามพลาด
เขาเอาไปทำก่อนแล้วเขาค่อยมาบั้งอ่ะเพราะฉะนั้นคุณจะได้ตัวปลาหมึกไข่ที่แบบ
นี่ดูป่ะ
มันทอดแบบ
นี่
เคล้ามาเลย
นี่ดู
อันนี้เป็นฮอตฟิตครับ
ออฟฟิศประมา
มาปลาม้า
อืม
ลองดูคุณผู้ชมครับ นี่คือร้านอาหารครูจุกริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดปทุมธานีครับใครอยู่แถวนั้นมาร้านนี้เลย
อืม อืมเพียบเพียบ
ไม่กินถือว่าผิดเลย
อืม อืม อร่อยจริงปกติเคยเจอแต่ม้าที่มีกระดูก อันนี้เป็นปลาม้าเลยเจอก้าง เลยเจอก้างแต่เป็นความอร่อยจริง
แต่ ที่แน่ๆนะครับคุณผู้ชมครับใครอยู่อุบลราชธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงเรียนเชิญนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพของเรานะครับบุกกันอยู่ที่เซ็นทรัลอุบลลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึง
อืม
29 กันยายนโดย เรียนเชิญเด้อมางานครัวคุณต๋อยโดยที่เซ็นทรัลอุบลเด้อมาเจอกันโดยขอบคุณมากครับ
โดย ถูกไหมที่เขาพูดถูกไหม
เหมือนจะถูกแต่ไม่หมดครับผม
ไม่หมดเหรอใช่ไหม
<laughs> โดยแปลว่าจ้าครับค่ะ
อืม
ครับ
อ๋อเราก็เลยขึ้นจ้า
อืม
โอ้ชื่นใจ
นี่กินกันเป็นจริงเป็นจังแล้วนะครูจุก ครูจุกเห็นหรือเปล่าเนี่ยปกติเขาเอามาแค่ชิมนี่กินกันเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วนะ
จริงๆอยากให้ลองไอ้เนี่ยชูชีปลาเนื้ออ่อน
ไม่คุณผู้ชม
กินแล้ว อืม
เอางี้แล้วเนี่ย พูดตรงจากใจนะครูจุก
อืมอืม
หนูกินเนี่ยหนูกินสร้างภาพ
สร้างภาพ
หนูกินเพราะว่าหนูกลัวครูจุกเสียใจว่า
เสียใจเสียใจ
มารายการทั้งทีไอ้โก้ไม่กินเลยเว้ย
ใช่
หนูก็เลยกิน
ตรงหนวดอร่อยโอ้ไม่มีหนวดแล้วเว้ย
ไม่มีแล้วหมดข้าวก็หมดอะไรก็หมด
ไม่มีแล้ว
โหหนวดอร่อยมาก
เด็ดเด็ดจริงๆนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพของเราอย่าพลาดอ้อบอกนิดครูจุกแกเปิด 10:30 นนะฮะ 3 ทุ่มแกปิดแล้วนะฮะเพราะแกไม่ไหวแล้วนะฮะ3
ใช่ครับ
ทุ่มแกล่วง3 ทุ่มแกล่วงแล้วนะมันโอ้มันเหนื่อยเหมือนกันนะ
ครูบอกว่าขอครูพักผ่อนเถอะ
ใช่ พักตรงนี้สักครู่ครับพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ขนมปังลาวานมสดฮอกไกโดครับ
พอกัดเข้าไปปุ๊บมันแบบโอ้โห
บอกเลยว่าไม่มีคำว่าผิดหวัง
เนี่ยมีน้ำหนัก
มันหนักมือมันมีน้ำหนักเขาเรียกอะไรฮะ
เขาเรียกอะไร
ฉีดไส้
เยอะมาก
ให้เยอะเลย
เยอะจริง
นะฮะ
ครัวคุณต๋อย